ฮารูน15มูซา16อายาตา
17ซุลกิฟิก18
ดาวุด
19สุไลมาน20เป็นยัต21ยูนุส22ซักกะริยา23ละยา24อีสา25มูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะสลามุยาตา
เด็กๆนะครับน่ารักน่ารักนะครับ ก็
โอเคครับ สนับสนุนจาก
เดี๋ยวครับ นะครับนี่ก็เป็นของอบต.เกาะลันตาน้อยก็น่าจะมีหลาย มัสยิดนะครับไปเรียนอยู่ที่นั่นนะครับอันนี้ก็เป็น
มี ของรางวัลเล็ก
ๆหลางมอบน้ำใจให้กับลูกๆก่อน
ด้านหน้าเลยครับ
ป้าหลางครับป้าหลาง
ถ่ายรูปด้วยนะครับถ่ายรูปด้วยครับ
จับด้วยลูกจับด้วย
จับเลยครับคนละ สลลด้วยเอาเลยครับถ่ายรูปด้วยนะครับถ่ายรูปด้วยผู้ปกครองนะครับเรียนเชิญนะครับทางด้านขวามือของเวทีนะครับมีจำหน่ายพวงมาลัยนะครับเพื่อสนับสนุนนะครับ ความกล้าหาญของเด็กๆนะครับและก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องๆหนูๆด้วยนะครับ
ครับผมนะก็ เงินที่ผู้ปกครอง ช่วยกันซื้อก็ถือว่าไม่ได้พาไปไหนนะครับเราให้กับมัสยิดนะครับทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องก็ตั้งใจด้วยครับ เนียดด้วยนะลิลลาฮิตะอาลาที่เราซื้อพวงมาลัยนะครับก็เป็นสื่อด้วยครับเนาะก็ให้ลูกๆด้วยได้ น้ำใจนะครับเพราะว่าเป็น เยาวชนรุ่นนี้นะครับมีพวงมาลัยเยอะก็ ดีใจนะครับดีกว่าดารา <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะครับขอบคุณผู้ปกครองด้วย และก็ไม่ใช่ผู้ปกครองของเด็กๆอาจจะเป็นสูเป็นหวาก็ เรามี ร่วมกันได้ครับร่วมกันได้นะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ นี่เป็นความน่ารัก นะเป็นบรรยากาศนะให้ลูกๆเราได้ซาบซึมซับกับ บรรยากาศ
โอเคนะครับตอนนี้ก็ ถ้าเสร็จ แล้วมาลงฝั่งนี้ได้เลยครับลูก
ครับ ครับผมจะเพิ่งลงครับเดี๋ยวไม่ได้มอบ น้อยท่านรองพิสิทธิ์สุขจันทร์ครับมอบ รางวัลให้กับนักเรียนครับขอเรียนเชิญครับผม
เรียนเชิญครับ
มอบเลยลูกมอบเลย ลูก ครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพบกับท่าน สส. ก่อนนะครับ ผู้ปกครองนะ ชุดที่ 2 หลังจาก สส. นะครับ ท่านจะมีภารกิจต้องเดินทางต่อ อินชาอัลลอฮ์นะครับ ครับผม เดี๋ยวเสร็จจากรายการนี้ครับ ผมก็ต้อง
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแด่พี่น้องชาวตำบลเกาะลันตาน้อยนะครับ และก็ท่านผู้มีเกียรตินะครับ ผมคิดว่าวันนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านนายกสุกิจ ยงกิจมีความภูมิใจนะครับว่าตัวโครงการที่ท่านสนับสนุนทุกปีนั้นนะครับ ทุกปีจะมีความเพิ่มพูนในเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือ ความเป็นพลังของพี่น้องทุกภาคส่วนนะครับ ซึ่งในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่มีเกียรติอย่างสูงสุด ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้มาเยี่ยมเยียนเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับ ก็คือท่านสุนทร เชาวกิจค้า ท่านอดีตนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะครับ ท่านสมศักดิ์ กิตติธรกุล และก็นำคณะทีมมาครบทุกเขตนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับไปยังนะครับทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมกันค่ำคืนนี้เช่นกันครับ ฉะนั้นก็ขอบคุณนะครับท่านนายกสุกิจ ท่านดร. สุกิจ ยงกิจด้วยนะครับ ที่ได้ทำกิจกรรมดีๆ ต่อเนื่องมาทุกปี และเพื่อด้วยความเกรงใจนะครับ ท่านผู้ปกครองนะครับ ท่านผู้เกียรติเป็นอย่างสูงทีเดียวนะครับ แต่บ้านเมืองของเราจำเป็นต้องสื่อสารให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้รับรู้ ฉะนั้นการสื่อสารเดี่ยวๆ คนเดียวคู่กัน อาจจะไม่มีพลังพอในการที่จะบอกต่อว่า วันนี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเรา ที่เป็นตัวแทนของพี่น้องกระบี่นะครับ ทำอะไรบ้างเพื่อพี่น้องประชาชน และผมคิดว่าหลายโครงการนะครับที่ทำเพื่อจังหวัดกระบี่และประเทศไทย ผมอาจจะบรรยายคุยเรื่องนี้ไม่ได้ นอกเสียจากว่า <laughs> ดร. สฤษดิ์พงษ์ เกี่ยวข้อง โทษที มาหลายท่านผมนี่งงครับ เชิญครับ เชิญครับ โทษทีครับท่านครับ ท่านดร. สฤษดิ์พงษ์ ดร. สฤษดิ์พงษ์ เกี่ยวข้องครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดกระบี่ ท่านไปเวทีไหนนะ จะสร้างความหวังให้พี่น้องของเราครับ อาจารย์เชิญครับ ขอไปท่าน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ครับ ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องเกาะลันตาวันนี้นะครับ ผมขอกราบเรียนท่านสุนทร เชาวกิจค้านะครับ ในฐานะเป็นสมาชิกวุฒิสภาของคนเกาะลันตา และก็ของประเทศไทยนะครับ ท่าน สส. กิตติ กิตติธรกุลนะครับ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 1 นะครับ ของจังหวัดกระบี่ ภูมิใจไทย นะครับ อดีตท่านนายกสมศักดิ์ กิติธรกุลนะครับ อดีตนายกสมาคม องค์การบริหารส่วน วันนี้มีรองกิตติชัย เองชวนนะครับ ก็มาพบพี่น้องครับ ในฐานะวันนี้ก็ท่านดร.สราวุธ แข็งแรง ในฐานะเป็นประธาน และก็เป็นคณะกรรมการอิสลามของจังหวัดกระบี่ มีผู้นำเสียงที่มาด้วยนะครับ ผู้ช่วยกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและท้องที่ครับ มากันในงานแบบนี้นะครับ ก็หมายความผู้นำทางศาสนาของเราเนี่ยจะมากันครบ แล้วก็ทางครูบาอาจารย์นะครับ เด็กนักเรียนก็มากัน เพราะว่าเวทีในส่วนตัวผมเองนะครับ แล้วก็กลุ่มของรักกระบี่ที่ผมเคยอยู่เนี่ยครับ ก็ไม่เคยขาดนะครับ เป็นมาเก่าแก่ที่สุดแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยก่อนขึ้นมาเนี่ยก็ได้โจทย์มาจากหลายคนนะครับ บอกว่าช่วยบอกความคืบหน้าสะพานลันตาทีนะครับ นี่ที่จริงที่รีบมันเนื่องจากว่าจะต้องไปนัดพบกับวิศวกร 10 นะครับ ที่หน้าวัดถ้ำเสือเขามาตรวจด่านนะครับ ท่านดร.วีระเดชนะครับ ท่านดร.วีระเดช ก็ที่จริงแล้วก็จะมาในเรื่องของความปลอดภัย แต่ว่าผมขออนุญาตเข้าไอ้เรื่องที่พี่น้องถามกันก่อนนะครับ เมื่อกี้มาก็แพติดนะครับ มานี่ก็แพติด คาดว่าจะกลับไปก็แพติด <laughs> นะครับ สะพานความคืบหน้าของเกาะลันตาเนี่ยครับ ผมเพิ่งสอบถามไป แล้วก็ได้รับหนังสือมาล่าสุดนะครับ รับหนังสือมาล่าสุดเนี่ย ทางอธิบดีกรมทางหลวงชนบทนะครับ ได้ตอบผมมาเมื่อวันที่ 18 เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2567 เนี่ยครับ ผมขออนุญาตพี่น้องนะครับ อ่านให้ฟังย่อๆ นะครับ เรื่องขอให้พิจารณาเร่งรัดดำเนินการโครงการสะพานเชื่อมเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ มาด้วยคือสำเนาหนังสือสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่ นร. 0404/10420 นะครับ ลงวันที่ 3 กันยายน 2567 ก็หมายความว่าเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ยสอบถามไปเมื่อวันที่ 3 กันยา 2567 นะครับ ข้อความนะครับว่าด้วยสำนักงานเลขานายกรัฐมนตรีได้ขอความอนุเคราะห์กระทรวงคมนาคม ให้พิจารณาเร่งรัดดำเนินการโครงการสะพานเชื่อมเกาะลันตา เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจร ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น การเพิ่มศักยภาพอำนวยความสะดวก ด้านพาณิชยกรรมอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวของเกาะลันตารวมถึงการยกระดับมาตรฐานทางหลวงชนบท เพื่อเชื่อมโยงการคมนาคมและขนส่งให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา รายละเอียดที่ส่งมาด้วยนะครับ ตามที่ส่งมาด้วย นะครับ กรมทางหลวงชนบทได้รับมอบหมายจากกระทรวงคมนาคมนะครับพี่น้องฟังนะครับ ตรงนี้เป็นสาระสำคัญ กรมทางหลวงชนบทได้รับการมอบหมายจากกระทรวงคมนาคมให้พิจารณาเรื่องดังกล่าว ข้อเรียนว่า กรมทางหลวงชนบทได้เร่งรัดและติดตามความคืบหน้าของโครงการสะพานเชื่อมเกาะลันตาจังหวัดกระบี่อย่างสม่ำเสมอโดยปัจจุบัน สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ โดยปัจจุบันสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะตัวย่อว่าสบน.สร้าง นะครับ จะดำเนินการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในช่วงไตรมาสที่ 1ของปีงบประมาณ 2568 เมื่อกี้ผมถามนะครับ เขาจะเอาเรื่องเนี้ยเข้าครม.นะครับ ในเดือนมกราที่จะถึงเนี่ยครับ 2560 ที่ 3ของปีงบประมาณ 2568 นะครับ แล้วก็จะไปลงนามเซ็นสัญญานะครับ ประมาณไตรมาสที่ 3ก็หลังจากเดือน 6 ไปแล้วนะครับ หลังจากเดือนที่ 6 ไปแล้ว โดยจะสามารถเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้ไตรมาสที่ 4ก็คือสามารถที่จะเซ็นสัญญาและก็ ดำเนินการก่อสร้างได้นะไตรมาสที่ 4ก็3 เดือนสุดท้ายก็ตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ ภายในปี 68 นะครับ นี่คือหนังสือที่เขาตอบมานะครับ เพื่อเป็นเงินนอกนั้นก็เป็นเงินสมทบนะครับ 30% ซึ่งสำนักงบประมาณได้อนุมัติงบประมาณ จากรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 ถึง 2570 เพื่อเป็นเงินสมทบค่าก่อสร้างจำนวนร้อยละ 30 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงเรียนมาเพื่อทราบนะครับ ลงชื่อนะครับนายมนตรี เดชาสกุลสมอธิบดีกรมทางหลวงชนบทนะครับ อันนี้นะครับความคืบหน้าของสะพานลันตา ก็หมายความว่า วันก่อนนะครับรองคุณรองกิตติชัยเองชวนเนี่ยไปเป็นสำนัก เป็นคณะกรรมการงบประมาณนะครับ ก็ได้ไปชี้แจงก็ได้ไปช่วยแถลงแล้วนะครับว่า งบ 30% ของเกาะลันตาเนี่ยใส่ไว้ในบัญชีแล้ว นะครับ แต่วันนี้ เนื่องจากรายละเอียดที่จริงแล้วเนี่ยสำนักหนี้สาธารณะเนี่ยเขาเขียนโครงการไปให้ครม.พิจารณาแต่ปรากฏว่าเขียนแล้วเนี่ยเขียนยังไม่รัดกุม เขียนยังไม่รัดกุมครม.เนี่ยเมื่อที่เดือนตุลาหรือเดือนมกราเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นสะพานลันตาเนี่ยวันนี้เนี่ยครับ มีการชี้แจงล่าสุดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2567 เนี่ยตามที่ผมอ่านให้พี่น้องฟัง นะครับ เพราะฉะนั้น ผมอยากจะบอกพี่น้องนะครับว่าการทำงานเพื่อส่วนรวม การทำงานเพื่อ ประเทศเนี่ยครับ แล้วเราเป็นการต่อสู้เรื่องโครงการใหญ่ๆ แบบ 1,800 ล้านปะเนี่ย มันต้องช่วยกันหลายแรงครับ ผมยกตัวอย่าง อย่างกรณีองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่เนี่ย องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ไม่รู้เรื่องอะครับ เข้าไปเสร็จแล้วไปบริหารโรงเรียน ไม่รู้เรื่องเลยว่าโรงเรียน อบจ. เนี่ยเขาทำมาได้รับรางวัล แล้วเด็กลูกหลานของพี่น้องเนี่ยเข้าไปเรียนในโรงเรียน อบจ. เนี่ย สอบเข้ามหาลัยได้ยกชั้นมาเนี่ยครับ แล้วนโยบายเกิดไปเปลี่ยนขึ้นมาปะเนี่ย อันนี้พี่น้องต้องเลือกต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอยากจะเป็นตำแหน่งนู้น อยากเป็นตำแหน่งนี้ อยากสมัครให้ได้นะครับ พี่น้องก็เลือกไปนะครับ พอเอาไปถึงทำแล้วก็ไม่รู้ว่าถนน อบจ. ทำอยู่มากี่สาย นะครับ ถนนเกาะลันตาเนี่ยวันนี้ความเป็นมามันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะต้องเอาคนที่ว่าเข้าถึงแล้วก็รู้เรื่องข้อเท็จจริงของหน่วยงานนั้นๆ เหมือน สส. ที่ผมเป็นวันนี้ครับ วันนี้เราสบายตัวขึ้นเยอะ เนื่องจากว่าพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่เนี่ย ให้พรรคภูมิใจไทย มี สส. กิตติ กิตติธรกุล เขต 1 สส. ธีรเดช ตั้งมั่น ก่อกิจ เขต 2 ฝั่งปลายพระยา วันนี้ทำอะไรก็ตามนะครับ มันเป็นหนึ่งเดียวครับ มันเป็นหนึ่งเดียวก็คือวันนี้เราไม่มีคู่ขัดแย้งแล้ว คนหนึ่งอีไปขอทางบายพาส อีกสองคนเนี่ยก็ไปคัดค้าน ขนาดสะพานวันนี้ที่พี่น้องเข้าจังหวัดกระบี่แล้วรถมันติดนะครับ นั่นเป็นอดีตนะครับ นั่นเป็นอดีตที่พวกผมเนี่ยไปทำเมื่อขยายสนามบินน่ะตั้งหลายพันล้าน วันนี้เส้นทางสนามบินเวลามันเครื่องบินลงอ่ะ มันลงได้สองรันเวย์ มันก็เลยลงได้มากขึ้นนะครับ เมื่อสนามบินมากขึ้น นักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้น โรงแรมก็มีนักท่องเที่ยวมามากขึ้น นะครับ พอโรงแรมมากขึ้นเนี่ย ถนนหน้าสนามบินเนี่ยพี่น้องว่าต้องขยายไหมล่ะ มันก็ต้องขยาย พอขยายเสร็จแล้วทางผ่านแยกเนี่ย มันต้องไม่ทำเป็นอุโมงค์ ก็ต้องทำเป็นสะพานข้าม แต่ปรากฏว่าผมมีอยู่เสียงเดียวว่า ให้ทางแขวงการทางไปทำถนนสะพานที่หลาดเก่า แต่ปรากฏว่าอีกพรรคหนึ่งฝ่ายตรงข้าม สส. จังหวัดกระบี่เนี่ยครับ ไม่เห็นด้วย ก็ไปค้าน พอไปค้านเสร็จไปฟ้องศาลปกครอง ไปฟ้องศาลปกครอง ปรากฏว่าเวลาในเรื่องของการฟ้องเนี่ย มันต้องพิจารณา มันหยุดในการสร้าง มันหยุดไปประมาณ 10 กว่าเดือนน่ะ หยุดไปประมาณ 15 เดือนน่ะ 15 เดือนนี้ปีกว่า พอปีกว่าเนี่ยมันทำให้ช้าครับพี่น้อง พอช้าถึงในวันนั้นมันเป็นโควิด วันนั้นนะตอนที่เขาทำมันเป็นโควิดไม่มีเลยถนน คนไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นสัญญาที่ลงมากับไอ้เหลืองของทำทางเบี่ยงกันบริษัทหลับเมาอ่ะเขาไม่ทำห้างไม่เซ็ต ทีละขั้นทีละขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยมันนำมาเหมือนกับว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรานะครับแต่มันนำมาถึงความลำบากปะนี้ครับอันนี้เล่าให้ฟังเป็นเคสตัวอย่างจริงๆที่เกิดขึ้นที่พี่น้องไปพิสูจน์ได้ นะครับ ก็กลับมาในเขตพื้นที่บ้านเรานะครับก็ผมมาเป็นสมัยที่สองแล้วกับพี่น้องเกาะลันตา ต้องขอบคุณพี่น้องเกาะลันตานะครับ ทุกคนนะครับ วันนี้พี่น้องเกาะลันตาเป็นเนื้อเดียวเราทำกันไม่ว่าจะเป็นโครงการ ท่านนายกเกาะลันตาย้ายเหลืองสร้างที่ทำการ นะครับนายกก็ เป็นโบเราทั้งหมดวันนี้กับนั้นผู้ใหญ่บ้านก็เป็นทีมเดียวกันหมด มันง่ายครับแทนที่ว่าจะไปสร้างงบตกมาแล้วเขามีการคัดค้านไม่อนุญาตให้ชายถีไปแลงซ้ำที่ที่นะครับทางรัฐมนตรีก็อนุญาตให้ทำ นี่คือความเป็นเนื้อเดียว นะครับและยังอีกไล่เหลืองที่เกาะลันตานะครับที่ท่านสวท่านสุนทร นะครับเรียกว่าเราเรียกโกทอนบางโกโปงบางนะครับซึ่งเป็นวุฒิ สมาชิกวันนี้นะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นประธานคณะอนุกรรมการของคมนาคมด้วยเป็นคณะกรรมการสามัญโอ้เยอะแยะหมดนะครับ วันนี้สวกระบี่มี4 คน นะครับเพราะฉะนั้นกระบี่วันนี้เนี่ยเราต้องเล็งดำเนินการ นะครับเกาะลันตามีไล่เหลืองนะครับถนนหลอบเกาะ นะครับเหลืองน้ำเหลืองขยะนะครับ เหลืองความปลอดภัย เหลืองกีฬาทางทะเลเหลืองถาเทียบเรือ นะครับหลักๆก็คือเหลืองสะพานนี่แหละ เหลืองสะพานเนี่ยทางลงทางสะพานพี่น้องเห็นแล้วไหมครับเรียบร้อยแล้ว ท่อช่อเขาไปลาดยางให้แล้ว นะครับแล้วก็ไฟฟ้าเต็มหมดแล้ว ตอนนี้ราคาที่ดินเนี่ยกำลังจะขึ้นนะครับ เมื่อไรมีสะพานราคาที่ดินเกาะลันตาเนี่ยถั่วทุกพื้นเลยนะครับจากราคาประเมินเฉลี่ยเนี่ย มันขึ้นไม่ต้องขึ้นมาเลยตารางว่าละพัน 2,000เนี่ยพี่น้องว่ามีเป็นพื้นที่ขึ้นกี่พันกี่หมื่นล้านในลันตาเนี่ย มีเพียงสะพาน 1,800 ล้านข้ามมาเกาะลันตาราคาที่ดินเกาะลันตาในภาพรวมขึ้นเป็นหมื่นหมื่นล้าน นี่ก็คือทรัพย์สมบัติของพี่น้องที่เรามีที่ดินมีโรงแรมมีบ้านเรือนนะครับ เราก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องยูนะครับภูมิทัศน์สวยไม่สวยงามก็เอาเสาไฟลงก็ฟากมากับผ่านได้ สิ่งที่ตามมาพี่น้องครับพี่น้องสื่อหินทรายเนี่ยจากแพขนาดยนต์เนี่ยพี่น้องก็ทุกลง โครงการที่ทำถนน